คุยกับเราหน่อย
วันนี้ทำอะไรให้เขากินคะ
วันนี้จะมาทำไก่ทอดโค้กเป็นเมนูง่ายๆที่หลายๆคนน่าจะชอบเด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบไก่ทอดโค้กจริงๆทำง่ายมากนะครับเริ่มจากการหมักก่อนเลยนะอันนี้เราใช้เป็น ปีกบนแต่พี่ติเรียกมันว่าน่องเล็กนะซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวนี่มันเป็น ซอสครอบจักรวาลเหยาะกินกับข้าวก็ได้
เออ
รสชาติเหมือนแม็กกี้แหละ
จะว่าไปมกก็ใช้ซอสฝาเขียวทำกินทุกอย่างเลยนะ
ซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมนี้ก็
เยอะไหมอะคะ
ไม่เยอะมากครับพอประมาณครับรากผักชีตำละเอียดนะฮะใส่ลงไปพริกไทยป่น
อืมหอมฟุ้งเลย
หมักรวมกัน
อืม
แค่นี้เองหรือแล้วอืม
โอ้
เรียบร้อยล้างมือเก็บไว้ครึ่งชั่วโมง โอเคครับผ่านไปยี่สิบนาทีจริงๆแล้วเราตอแหลเราหมักไม่ถึงห้านาทีเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเราไม่ได้คือถ้าน้องจะทำอ่ะน้องทำยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงใส่น้ำมันนิดเดียว เอากระเทียมที่เราเตรียมไว้เจียว เจียวให้หอมไม่ต้องให้ไหม้ไม่ต้องให้กรอบนะครับ อ่ะแล้วก็เอาไก่ลงไป ไก่ที่หมักไว้ลงไปโหหอมมากหอมกระเทียมกับหอมไก่มาก
เขาชอบเวลาตัวเองทำกับข้าวจัง
ทำไม
ตัวเองดูเท่ดี
จะเริ่มเหลืองแล้ว โอเคโค้กครับเพลงเรา เปิดเลยไฟลงไปเลย ใส่ท่วมครับ
ทิ้งไว้นานไหมคะ
จนงวดครับ เปิดไฟร้อน เวลาเราต้มไก่นะครับน้ำมันจากไก่มันจะออกนะฮะต้มหรือตุ๋นอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะงั้น ช้อนเอามันออก เห็นไหมมันทั้งนั้นเลย อ่า พอมันเริ่มงวดนะครับก็ตัดเกลือใส่เกลือไปนิดหนึ่ง จำไว้นะครับว่าทำอะไรเกี่ยวกับหวานตัดเค็มทำอะไรเค็มตัดหวานมาทำให้รสชาติเด่นขึ้นนะฮะ อันนี้พอใส่เกลือแล้วปุ๊บก็ตัด มันงวดแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายที่ทำก็คือโรยพริกไทยไปแล้วก็คลุก แล้วก็หอมเข้าไปอีกดูนี่ดิเห็นไหม น้ำซอสโค้กมันกลายเป็นแบบมันไม่เป็นน้ำแล้วอ่ะเรียบร้อยครับปิด เสร็จแล้ว เออ ใช่เขาเรียกผักชีโรยหน้า
โอ้โห
เรียบร้อยครับเมนูไก่ทอดโค้กถ้าเซียนทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ อืม โหสุดยอดสุดยอดข้าวเปล่าข้าวเปล่า